นี่ครับ ผมลองให้ดูนะ นี่คือ GPS จะทำงานปกตินะครับ เห็นไหมครับ ล็อกความสูง ล็อกตำแหน่ง
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวคนรัก RC ทุกท่าน ผมพล N3F DIY ไหลไปเรื่อย Channel นะครับ เดี๋ยวนี้เรามาเริ่มงานนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นงานอัปเกรดนะครับผม แล้วก็ซ่อมนะครับ ก็คืออัปเกรดจากกล่อง BitX นะครับผม เป็นตัว GPS H1 นะครับ นี่นะครับ ก็อันนี้นะครับ งานก็มานี่นะครับ รีโมทเป็น FlySky i6X นะครับผม ตัวนี้บิน 6 เซลล์นะครับผม เดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยผมเช็คชุดไฟก่อนนะครับ ถ้าชุดไฟทำงานปกติทุกจุดแล้วก็จะเริ่มเปลี่ยนกล่อง เอากล่อง H1 มาใส่แล้วก็เซตนะครับผม อันนี้ก็น่าจะมีการตกมาเล็กน้อยนะครับผม ดูจากฟินหางที่หักนะครับ แล้วก็บูมที่มีรอยตรงนี้นะครับ เหมือนรอยโดนเบสตี แล้วก็ตัวนี้บิดนิดนึงนะครับ ตัวนี้มันบิดเอียง เดี๋ยวผมทำให้นะครับ แล้วก็ชุดหางน่าจะต้องถอดล้างนะครับ จะได้ลื่นๆ เดี๋ยวผมล้างชุดหางล้าง swash plate ให้ด้วยนะครับ ส่วนแบตเตอรี่เช็คแล้วนะครับผม นี่แบตเตอรี่ที่เจ้าของส่งมาให้นะครับ แต่แบตเตอรี่ก็สภาพดีนะครับ นี่นะครับผม สภาพไม่ได้ย่นไม่ได้บุบนะครับผม ค่า IR ก็ดีนะครับ เช็คให้เรียบร้อยนะครับ ก็โอเคครับผม ลงมือกันได้เลยครับ ครับผม อันนี้นะครับ ทดสอบชุดไฟนะครับ นี่นะครับ ตัวรีโมท สังเกตว่าตัว servo นะครับ มีเสียงร้องคางนะครับผม ก็ไม่ได้คางนิ่งๆเบาๆ คางๆหยุดๆนะครับ นี่ครับ เมื่อแตะสวอตนะครับ โอเคครับ แต่มันก็ตามอายุการใช้งานนะครับ ยังไงก็ต้องทดสอบบินดูก่อนนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นเครื่องบ่งชี้อย่างเดียวนะครับ ว่าร้องคางแล้วมันจะบินไม่ได้นะครับ แต่ก็แค่ว่าตั้งเป็นข้อสังเกตเบื้องต้นไว้ก่อนนะครับผม แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ หางนะครับผม ตัวเลทของหางเนี่ยเยอะเกินไปนะครับ แล้วก็ servo มีอาการร้องยันเห็นไหมครับ นี่เนาะ เมื่อผมขยับ stick นะ เห็นไหมครับ มันจะร้องยัน เมื่อปล่อย stick ปุ๊บก็จะเบาลง แค่แก๊ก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 นะครับ แต่ก็สู้มืออยู่นะครับผม อย่างที่ผมบอกนะครับ เราต้องไปวัดกันตอนบินนะครับผม โอเคครับ เบื้องต้นแค่รู้ว่าตัว swash plate ยังยกได้ ก็โอเคครับผม ที่เหลือก็คือการบินครับ แต่ตอนนี้นะครับผมก็จะต้องรื้อชุดกล่อง BitX เอาก่อนแล้วครับ แล้วก็เอา GPS H1 มาใส่นะครับ เซตค่าต่างๆ balance base แล้วก็ ล้างกลไก mechanic ที่เห็นว่ามันฝืดนะครับ อย่างหางเนี่ยต้องล้างแน่ๆนะครับ เดี๋ยวก็ล้าง head ไปด้วยเลย โอเคครับ แล้วก็เซตกล่องแล้วถึงจะไปทดสอบบินนะครับ ถ้าตอนบินแล้ว servo มีอาการลำไม่ไหวนะครับผม อันนั้นยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าบินแล้วนะครับ ยังบินได้บินนิ่งก็ใช้ได้ปกตินะครับ เพราะว่าจากรีโมทที่ดูนะครับ ไม่ได้ตั้ง idle แสดงว่าเจ้าของเนี่ยบินแค่เดินทางปกตินะครับ แล้วก็ตัวรีโมทไม่ได้ตั้ง fail safe ไว้นะครับ เดี๋ยวผมตั้งเพิ่มไปให้นะครับ โอเคครับ จัดไปครับผม โอเคครับผม แล้วก็ balance base ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับผมก็พร้อมติดตั้งบนตัวลำเซตแล้วก็ไปบินได้เลยครับ ตอนนี้ก็ที่ตัวลำก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผม ที่เหลือก็เป็นการ setting ลุยครับ ครับผม อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็ขาสกีนะครับ มันหลวมนะครับ แต่ผมดูแล้วนะครับ หลวมงอนะครับ ดูแล้วนะครับ ไม่หักยังไม่ร้าวนะครับ ดัดได้นะครับผม แล้วก็ผมย้ำตัวเกลียวปล่อยลงไปให้แน่นแล้วนะครับ โอเคครับ น่าจะเกิดจากการกระแทกหลวมนะครับผม แล้วก็ใบหางนะครับ มันบิ่นก่อนปลายหมดแล้วนะครับ เสีย balance ก็เปลี่ยนใบหางให้แล้วนะครับผม เป็นใบสีเขียวนะครับ แล้วก็ฟินเปลี่ยนให้แล้วนะครับ ฟินที่หักอยู่ทางด้านนู้นนะครับ นี่เปลี่ยนฟินให้ใหม่นะครับผม เป็นฟินแต่งสีสะท้อนแสงนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวไปลองรอบก่อนที่หน้าบ้านนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยเป็น 6 เซลล์นะครับ เดี๋ยวต้องเซตรอบให้มันดีๆ balance หน่อยนะครับผม ให้มันเหมาะสมกัน แล้วค่อยไป test บินครับ โอเคครับผม เดี๋ยวไป test รอบเช็ค mechanic หน้าบ้านก่อน ลุยครับ ครับผม เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับผม กิ๊บหางยิงนะครับผม โอ้โห ดีมากเลยที่ <laughs> ผมแค่ test รอบหน้าบ้านนี่ถ้าเกิดว่าผมชะล่าใจแล้วไป test สนามเลยนี่เรียบร้อยนะครับ ยับแน่ๆ อันนี้คือกิ๊บหางยิงปุ๊บผมว่าตัดรอบเลย นี่นะครับ ใบย่นเลยต้องเปลี่ยนใบใหม่อีก แล้วก็เปลี่ยนชุดกิ๊บหางเลยครับ นี่ ตรงนี้นะครับ หักไปเลยนะฮะ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆ โอ้โห โชคดีมากเลยที่ไม่ดีดเข้ามาที่หน้าผมนะครับ ผมเคย test ฮอแล้วกิ๊บหางยิงขาดไปเลยนะครับ แต่ก็อันนั้นวันนั้นก็ไม่โดนคนนะครับผม อันนี้พอมันดังเป๊ะหางหมุนปุ๊บผมตัดรอบเลยนะครับ ไม่งั้นลำโค่นนี่อาการลำจะซ่อมแน่นอนนะครับผม อันนี้ก็คือรอดไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนใบเปลี่ยนกิ๊บหาง โอเค โอ้ยบุญคุ้มครับผม บุญช่วยไว้ เดี๋ยวเปลี่ยนแล้วก็ค่อยไป test อีกรอบหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็เพื่อนๆพี่น้องก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ เวลาจะเล่นเวลาจะอะไรก็เช็คกันดีๆนะครับผม เวลารอบจัดๆนี่มันเอาไม่อยู่ก็ระเบิดได้นะครับ โอเคครับ ของผมก็เคยทำงานของ 700 นะครับผม อันนั้นหางเป็นเพลานะครับ ดอกจอกหางระเบิดบนฟ้า อันนั้นโหหนักครับ อันนั้นก็คือยับเลย ตัวลำนะครับ เพราะว่าตกสูงมาก โอเคครับผมก็เตือนระวังกันด้วยนะครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านครับผม หมั่นตรวจหมั่นเช็คกันด้วยนะครับ โอเคครับ ครับผมก็ตอนนี้ก็รื้อนะครับ รื้อตัวหางออกมาแล้วนะครับผมก็นี่เดี๋ยว เบิกอะไหล่ใหม่ใส่ไปนะครับแล้วก็ใบด้วยครับใบบิ่นหมดเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้หัก เห็นไหมครับว่ามันหักเนี่ย ตีออกมาหมดเลยนะครับดีว่าไม่หลุดออกมาถ้าไม่ตัดรอบนะหลุดแน่นอนครับเพราะว่าน็อตคลายออกมาหมดแล้วคือพร้อมหลุดแล้วอ่ะ ผมว่าไม่หางมันหมุนฟึดเลย โอเคครับเดี๋ยวก็เปลี่ยนแล้วก็ เซตหางใหม่นะครับเพราะว่า ต้องเชื่อมต่อแล้วก็เซตหางใหม่ ตั้ง center หางใหม่โอเค แล้วก็ไปทดสอบบินครับ ก็น่าจะไม่มีอะไรละ ครับผมนี่นะครับเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับชุดเดิมนี่ครับที่หักนะครับนี่คือ arm ของเขาที่หักนะครับผม โอเคครับแล้วก็ใบพัดเปลี่ยนแล้วนะครับอันนี้มัน บิ่นแล้วก็บิ่นอย่างนี้เลย โอเค นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปทดสอบกันครับผม
ไปเลย เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้ เมื่อกี้รอบแรกนะครับที่เช็คระบบนะครับ ตอนยกขึ้นได้นิ่งนะครับผมแต่บินไปสักพักหนึ่งมีอาการสั่นนะครับผมอันนี้อาการก็คือตัว servo นะครับเขาอะจะไม่ไหวแล้วนะฮะ เพราะว่า servo มันร้องตลอดเลยนะ3ตัวเลยอะแล้วก็หางด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลองมานี่ เดี๋ยวผมลองยกตัวลำนะครับ เนี่ยแค่นี้เห็นที่ตัว head ไหมมาใกล้ๆ นะนกซูมมาใกล้เห็นป่ะที่ตัว head มันอ่ะมีเขย่ากึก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 ใช่ป่ะ นี่ขนาดอยู่ที่พื้นนะยังไม่มี load นี่ครับผมลองให้ดูนะ นี่คือ GPS จะทำงานปกตินะครับ เห็นไหมครับล็อกความสูงล็อกตำแหน่ง ครับผมลองให้ดูนะ นี่คือ GPS จะทำงานปกตินะครับ เห็นไหมครับล็อกความสูงล็อกตำแหน่ง แต่คือ servo เห็นป่ะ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 ผมต้องลงแล้ว อย่างนี้คือไม่ได้นะครับ นี่ผมเปลี่ยนเป็นโหมด 3D เพื่อให้เช็ค servo อ่ะเขาทำงานนะครับ แต่พอเวลามี load หนักๆมากระทำที่ตัวเขาอ่ะเขาไม่ไหวเขาก็เกิดอาการสั่นๆนะครับผมตามในคลิปเลยนะครับ อย่างนี้ก็เดี๋ยวต้องแจ้งเจ้าของลำก่อนนะครับผมตัว GPS ทำงานปกตินะครับผม Stabilize ทำงานปกติ นะครับจับดาวเทียมจับได้ปกติผม calibrate compass ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมันเจอปกติเชื่อมต่อคอมได้ปกติแต่ว่าตัว อันนี้คือเป็นตัวชุดไฟนะครับผม ก็ตามคลิปเลยครับผม โอเคประมาณนี้ครับคืออาการมันอยู่ตั้งแต่ตอนเราเสียบแบตแล้วอาการพอเสียบแบตเนี่ยตัว servo เขาจะร้องอีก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 แล้วเวลาเซตนะครับ set swash plate นะครับ pitch มันก็จะขยับเองนะครับผม เดี๋ยวนิ่งเดี๋ยวร้องเดี๋ยวนิ่งเดี๋ยวร้องอันนี้คืออาการ servo ครับ โอเคเบื้องต้นผมก็แจ้งเจ้าของงานเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าตัดสินใจจะเปลี่ยน servo หรืออะไรยังไงค่อยว่ากันอีกทีนะครับอันนี้ก็คือขอส่งงานเท่านี้ก่อนนะครับผมเพราะว่าบินนานกว่านี้มันจะเสี่ยงครับครับอันนี้ก็คือจบไม่ 100% นะครับเดี๋ยวเพราะว่าผมต้องคุยกับทางเจ้าของลำก่อนโอเคครับ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ